Gak boleh toksik, gak boleh toksik.
อาจารย์เออาจารย์เอวันนี้อยู่ช่องฟานอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้นะครับ นี่ก็คือชื่อเกมนะครับ ไป นี่คือรหัสหลักของผมนะ เราไปสร้างรหัสใหม่กันเลย ผมเล่นสายหอกนะเนี่ย ต่อไปก็เล่นสายดาบนะครับผู้ นี่ก็คือสายดาบนะ เอาละเรามาตั้งชื่อว่า เอาชื่อแบบผมแล้วกัน ฟาน2อาจจะได้ยินเสียงแจ้งเตือนนะครับ เอาละฟาน2นี่ อากดเข้าให้นะครับ อาจจะได้เสียงรบกวนนะเพราะพี่ชายผมบ้าอยู่ตอนนี้ เอาละกดเข้าไป เอาละอาจจะได้เสียงความอยากจากพี่ชายผมนะ โอ้โหทำไมมันเสียงดังขนาดนี้เนี่ย พี่ชายผมมันบ้าครับทุกคน เอาละแล้วก็พาของเราต่อไปนะ น้องตัวเล็กน่ารักจังเลยฮะ เอาละ นี่โอ้โหเหมือนเกม โดดร่มเลยดูฟู โอ้โหภาพโคตรสวยนะ ผมแนะนำนะครับเขาจะให้เลือกไป 2D หรือ 3D ผมมองว่าเอา 3D ดีกว่านะนี่ เอาละเขาจะสอนให้นะ
นักผจญภัยรีบลงมือ อย่าให้อเวจีได้ใจกันใหญ่
นี่นี่ นี่นะนี่คือดาบนะเราต้องเก็บนะเราไม่
อาวุธอยู่ในมือ
ถ้าเราไม่เก็บนี่เราก็ใช้ไม่ได้ดาบไม่ได้นะ
การผจญภัย เริ่มเล่นทันทีเลย
นี่ตีประมาณ3ตัวนะเอาละชิป อาชิปอาชิปกดนะครับคุยกับคนหญิงคนนี้ต่อ
ปีศาจก่อกวนไปทั่ว กระทบต่อพวกเรามาก
เอาละเสร็จสิ้นนี่ได้ skill ดาบ2มาแล้วนะ เอาคุยกับคนนี้ต่ออ่ะ
เป็นทหารต่อต้านต้องข้าระวังภัยอยู่ตลอด
โอ้โห ปีนนะครับดูสิครับท่าปีนของเขาก็เท่อยู่ในระดับหนึ่งนะเนี่ย เอาละ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ นี่เราให้ตี4ตัวนะครับนี่แน่อันนี้แน่อันนี้แน่อันนี้แน่ อันนี้แน่เอาแล้วนะครับผมก็จะบอกนะครับมีโหมด auto เล่นด้วยตัวเองนะเฮ้ยไม่ใช่ดิให้ ให้เขาควบคุมเองนะอ่ะนี่
น้ำที่นี่เชี่ยวกรากให้โลมาพาเจ้าไปดีกว่า
โอ้โหโลมาน่ารักเชียว เอาละเราก็จะขึ้นโลมากันนะครับ ขึ้นโลมากันเลยโอ้โหทำไมผมเป็นสีเหลืองเนี่ยจากเป็นสีแดงเป็นสีเหลือง แจ่มแมวจริงๆเอาละ ชุบ โคตรสวย 3D ก็จะเป็นอย่างประมาณนี้นะครับนี่คุยกับคนนี้ต่ออ่ะ
มารอาละวาด ทำลายหมู่บ้าน ช่วยเราด้วย
ทำ quest หลักอัพเวลคบหาเพื่อน
เอาเลยนะครับ นี่นะ quest สามารถแต่งงานได้นะครับในเกมนี้
ผูกวาสนาร่วมกัน
เนี่ยนี่นะครับสร้างสายสัมพันธ์นะ ก็สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายนะครับจุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ